สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการวัดผลในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานค32113 คะแนนเก็บระหว่างภาค 60 การสอบกลางภาค 20 และการสอบปลายภาค 20 เราลองมาดูนะคะว่าคณิตศาสตร์พื้นฐานจะมีเนื้อหาและวิธีการวัดประเมินผลอย่างไร สำหรับในคณิตศาสตร์พื้นฐานจะมีหน่วยการเรียนรู้ 2 หน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คือเรื่องหลักการนับเบื้องต้น และหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความน่าจะเป็น เราจะมาแนะนำหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 หลักการนับเบื้องต้น ซึ่งในเนื้อหานี้จะประกอบด้วยแผนภาพต้นไม้หลักการคูณหลักการบวก และเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นสำหรับสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด เราขอพูดถึงวิธีการวัดประเมินผลสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ที่นักเรียนจะต้องส่งชิ้นงานที่ 1 แผนภาพต้นไม้ ชิ้นงานที่ 2 หลักการบวก หลักการคูณ ชิ้นงานที่ 3 เรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น และนักเรียนจะต้องทำโฮมเทสแบบประเมินผลออนไลน์ รวม 30 คะแนน นักเรียนมาดูวิธีการทำชิ้นงานนะคะ นักเรียนจะต้องนำเนื้อหาหรือโจทย์ที่ครูจัดทำให้นำไปเขียนในกระดาษ A4 ไม่มีเส้นแนวนอน ใช้การเขียนด้วยลายมือตนเอง หรือถ้านักเรียนจะทำ iPad ต้องเป็นลักษณะของการเขียนนะคะ โดยเราจะประเมินจากการตกแต่งและความถูกต้อง และเราก็จะดูการส่งงานตรงเวลา สำหรับ Home Test ก็คือนักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบออนไลน์ แต่การทำแบบทดสอบออนไลน์จะมีช่วงเวลาที่ครูกำหนด ระบบจะปิดเมื่อเลยกำหนดเวลานักเรียนจะไม่สามารถเข้าทำแบบทดสอบได้ นั่นหมายความว่านอกจากคะแนนความถูกต้องของคำตอบแล้ว นักเรียนจะได้รับการประเมินในเรื่องของการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบนั่นเอง